ถ้าได้ยินก่อนเดี๋ยวให้ออกแขกเสร็จก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ลิเกออกแขกเสร็จแล้วก็มาได้เลยนะครับ
หลุดอีกแล้ว
นี่ครับตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเราก็ ออกสู่ด้านหน้าเวทีแล้วนะครับ
ลง2 3 4 2 2 3 2 ลง
เดี๋ยวเรียนเชิญคณะกรรมการครับนิมนต์พระมาชักผ้าป่าเลยครับอย่าให้ลิเกออกแขก จบก่อนนะครับ ตอนนี้ศิลปินในทีมงานของเราก็ออกสู่หน้าเวทีกันแล้วนะครับ ใครว่าต่ำไม่ต่ำไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะระรานพานเสเพ เป็นริเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากินกินกิน เฮ้ท่าสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ฟังการเพลงครับจากทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาวมรักการไฟฟ้าบ้านจำปาดอกอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงาน เอรามานาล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 า ราราลารา พร้อมด้วยการเต้นพลตะครับพี่น้อง เฮ้ย
แล้วยังต้องเล่นนี้ก็ต้องสอนรามสิท่านฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ สอนรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เพลิดเพลวแจวจ้า โปรดสนเพศเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะจะได้ค่ายดังสอนรามน้ำเพชรเข้ามาพึ่งบุญคุณน้องพี่ กลา บลงที่ วางใจโปรดให้พลัง ส่งตามด้วยช่วยมองน้องไม่บางศรรามน้ำเพชรจะดังเพราะท่านผู้ฟัง3 2 1ใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูศิลปินกันแล้วครับพี่น้องมากมายครับ ดูแขกครับ
ศรรามน้ำเพชรเขามาพึ่งบุญคุณน้องพี่
วันนั้นท่านี้หน้าทิ่มเลยครับ
กราบลงที่ วางใจโปรดให้พลังส่งตามด้วยช่วยมองน้องไม่บ้างศรรามน้ำเพชรจะดังเพราะท่านผู้ฟัง3 2 1ใจ เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่หากเมตตาและเห็นใจศิลปินหญิงชาย จะรับใช้ คุณ
ครับเต้นตามใจฉันก็เรียกท่าตามใจฉันครับ แต่วันนี้ยังไม่ได้รางวัลเลยครับใครจะให้ก็เชิญเลยนะครับ เป็นค่าขนม สงสัยจะไม่ได้ครับ กราบขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือนะครับที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงาน ของศรรามน้ำเพชร ศิลปินเราไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนะครับนอกจาก รอยยิ้มและยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่มาเป็นกำลังใจกับทีมงานของศรรามน้ำเพชร ลิเกอยุธยาบ้านเราเองครับพี่น้อง และทางด้านทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับก็จะขอกราบขอบคุณ ทางด้านแม่ครัวนะครับ พร้อมด้วยคณะกรรมการพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นี่ครับ วัดลำตะเคียนนะครับ และก็ท่านกำนันสุรินทร์นะครับนี่เราขอกราบขอบคุณ เป็นผู้ติดต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรมาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้นะครับและก็ท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่ผมได้อ่านรายนามของท่านผ่านไปนะครับก็ขอกราบขอบคุณครับที่มีน้ำใจ ช่วยเหลือกับทางวัด ลำตะเคียนของเรานะครับ และก็ให้ได้ศรรามน้ำเพชรก็ได้มาทำการแสดงครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็จะขอกราบขอบคุณสำหรับพี่น้องหลายๆสถานที่ครับที่ติดตาม นี่ครับ มาชมครับ ก็จะแสดงเรื่องอะไรเรื่องอะไรโค้งหลายหลายหลายโค้งนี่เนี่ย นี่ครับพี่น้องชอบใจครับนี่ดีอย่างนี้แก้ง่วงดีคนขับหลับไม่ได้อะนี่ครับ คนขับหลับไม่ได้เลยครับนี่ครับและสำหรับค่ำคืนวันนี้ ก็จะเสนอเรื่องสนุกสนุกนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทรับร้องของคุณสมานบุญจันทร์ ระบบเสียงเนกราบไรอันซาวนะครับมนรักการไฟฟ้าบ้านจำปาโรอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองร่วมทีมงานพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกำกับการแสดงกับพี่น้องได้ชม ในท้องเรื่อง นรสิงห์หน้าปาน หรือเลิฟเซเฮ นี่ครับ คืนนี้รับรองว่าสนุกครับพี่น้อง อย่าลืมครับคืนวันพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ประเพณีของชาวไทย เอา เอา เอา